ตำทุกสัตว์ธรรม
ครับสวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอามื้อนี้ท่านกำนันสำราญมณีขาวเด้อ
สี่พระองค์คือว่าท้าวทัตตานาคาท้าวกุเวรุณาท้าววิรูปักขา
มาเททอง
และท้าววิรุฬหกะและพญาเวสสุวรรณกุมภัณฑ์คันธพยัคฆ์อาหักขาเทพยุดา
ที่เจ้าคณะ ภาค 9 ที่ปรึกษา
ทั้งนาคีนาคาคุณนาคอันมีอยู่มากในคงคาอยู่ทิศเบื้องเทิงพระเพิ่งเรื่องวิเศษลือสาย กับทั้งพระพันท้ายบำเพ็ญฤทธิแห่งศักดาพระนารายณ์เลิศแล้วกับทั้งพระอรุณมณีพันแผ้วโลกี พระมหารังสีนารอนยังยังจอดใส่แสงฤทธิแห่งปรเมศวรผู้มีเดชพระอาทิตย์ตนวิเศษเฮืองนวลพระจันทร์จวนเฮืองหุ่งรัศมีกุมพันภายดี
เอามื้อนี้เททองผู้ใดเห็นภาพนี่ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุผู้สุคนเด้อโชคๆหมานๆ มื้อนี้
กับทั้งแม่นางธรณีตนองอาจผู้รักษาน้ำไม้ท่านทุกอย่างกับทั้งนางนาคน้อยเมขลา อันรักษาน้ำสมุทรสุดด้านทุกอย่างน้ำวังฮีทั้งโบกธรณีทุกเทศ อันหนึ่งเทวดาเจ้าทุกเพศอยู่ในแสนโกฏิจักรวาลอันนับประมาณบ่ได้
เอามื้อนี้มาบวงสรวงเท
ให้มีเงิน
พระ
มี
อยู่บ้านทองหลางเด้อ
ทองมาหล่อเลี้ยงครอบครั
ท่านกำนันกำลังเบิ่งบวงสรวงอยู่พุ้นนะ
วนี้ ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สักคน ให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัวนี้
เอามื้อนี้
ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สักคน โอมสิทธิท้าวฟื้นจรัญศรี ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย
โอ้ พุ้นน่ะ พ่อผู้ใหญ่หมู่หนึ่ง เอา
โอ้แม่นากูงามคือดังพระแม่ ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉาย
กำลังไหว้บวงสรวงอยู่ เอา
อยู่บ่ได้มาเห็นหน้ากู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็นหน้ากู
เอ๋ยสืบต่อไป จน 101 พระวสา ตั้งต่อเฒ่าเข้าสู่พระนิพพาน ในอนาคตกาลสืบต่อไปก็ปูเทิน สา
สาธุ
ธุ หริตวานะเมตัง สเมตั ง ภะทันตัง อะวิกขิตตะจิตตัง ปะริตตัง ภะณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคัน
ท่านกำนันสำราญ มณีขาวเนี่ยเนาะ พ่อผู้ใหญ่หมู่ 5 หมู่ 6 เจ้าภาพเนาะ
ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโย สุสาวอุตตังมาโช พรลักขณา อันนี้ตามตำราว่าได้ฤกษ์ถืกหน่วย ชื่อว่าอุตตมราศีวันนี้เป็นวันดีอันประเสริฐ ถือว่าเลิศมงคลแม่นดีแต่งแล้ว พาขวัญแก้วยกเข้ามา มีตั้งท้าวพญาเสนาและอำมาตย์ ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิต ทั้งบัณฑิตและชาวเมือง พร้อมเฒ่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารหลายเหลือหลั่งมาโฮมนั่งอยู่สองร้อน ตาสะอ่อนบุญหลายหลากก็พัดพรากไปไกล มาโฮมใจ ส่วนยกยกเยินมงคล ให้เป็นผลแผ่สร้างธุระอ้างความดี ร่วมกันมาถวายสังฆราชบาสี เพื่อให้เป็นมังคลานีอันวิเศษปาโลเพต วานันตุ
เอา ขวัญเอ้ยมาเด้อ ขวัญเอ้ยมาเด้อ มานะ
ขวัญ พระ
เลขาเขต 2 เนี่ย เอา
แล้ว ให้เต้ามา
ให้มาเด้อ
เด้อ เด้อ ว่าสาธุ สาธุ มาบัดนี้ข้าจะอวยพรให้ ชัยโยสิทธิเดช บุญญาเขตเลิศ วงมงคลล้ำมาพางมวล พลาบุญคอยส่วน ต้องมวลมวลมวลสี เฮียนบาลี คำสอนคอนพระธรรมนำไง เอาพระไตรมาอ้าง ที่อยู่กลางเอามา